สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องบอนสีราชินีไม้ใบอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับจะพามาชมนะครับ ลูกไม้นะครับ ซึ่งลูกไม้เนี่ยผมก็ชอบมากๆเลยนะครับ ซึ่งลูกไม้เนี่ยจะสวยนะครับ ไม่แพ้
บอนมีชื่อของเราเลยนะครับ
น้องชื่อลูกไม้นะครับ พื้นขาวนะครับ ส่วนจุดนะครับ จะสีแดงเลือดหมูนะครับ โอ้โห สวยๆแบบนี้นะครับ อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ผมทำงานเหนื่อยๆก็กลับมาดูบอนสีแล้วก็สดชื่นมากเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นลูกไม้อีกหนึ่งตัวนะครับ น้องใบสีแดงนะครับ คล้ายม่านนางพิมพ์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมลูกไม้หลายๆตัวนะครับ ที่สวยมากๆนะครับ มืดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนเช้าทำงานนะครับ ก็เลยไม่ได้มีเวลาอัดเนาะ กลับมาจากทำงานก็เลยมาอัด นี่เป็นลูกไม้ชมพูนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ลูกไม้ชมพูกระดูกดำนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยน้องก็ชอบลูกไม้มากๆเลยนะครับ นี่ดูครับ โอ้โห นี่มาดู มาดู อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ ลูกไม้สีแดงสดนะครับ ก้านสีดำนะครับ ตัวนี้ยังไม่รู้ชื่อนะครับ ลูกไม้ ลูกไม้นะครับ บางคนก็สงสัยเนาะ ทำไมถึงเรียกลูกไม้นะครับ เพราะว่าน้องเกิดจากแบบ บางทีเกิดจากการผ่าแผงแล้ว แผงออกมาจากต้นเดิมนะครับ แล้วก็การผสมเกสรนะครับ บางทีอาจจะไม่เหมือนต้นเดิมนะครับ น้องก็เลยยังไม่มีชื่อนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับ ไม้ชมพู เดี๋ยวซูมนะ โอ้โห สวยมากครับ ลูกไม้ชมพูนะครับ นี่ก็จะเป็นลูกนะครับ ลูกของต้นนี้นะครับ อืม อันนี้ก็เป็นลูกไม้ ลูกไม้สีแดงหน้าเปิดเหมือนกันนะครับ โอ้ สวยๆนะครับ เดี๋ยวพามาดูลูกไม้ต้นต่อไปนะครับ มีลูกไม้ต้นไหนอีกนะครับ นี่นะครับ ลูกไม้ นี่ก็เป็นลูกไม้นะครับ เกิดจากการผสมเกสรนะครับ ระหว่าง ต้นแม่เสือดำนะครับ แล้วก็พ่อยอดมงกุฎนะครับ อันนี้ส่วนเนี้ย ต้นเนี้ยน้องจะเหมือนต้นแม่นะครับ แม่เสือดำนะครับ ต้นนี้ นี่ครับ แม่เสือดำ นี่นะครับ ต้นนี้ก็คล้ายยอดมงกุฎนะครับ ผสมเกสรออกมาเหมือนต้นพ่อเลยนะครับ ควรมีเก็บไว้สะสมนะครับ สวยๆมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวน้องพามาดู ลูกไม้กันต่อนะครับ จะมีอยู่ฝั่งนี้เนาะ นี่เป็นลูกไม้หน้าเปิดนะครับต้นนี้ โหลูกไม้หน้าเปิดเปิด เราก็ชอบเนาะ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะพา ฝากใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมบอนสีอีกตู้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับ ก็ มืดมากนะครับ อืม มาดูอีกตู้กันนะครับโอ้ ส่งส่องบอนสีตอนกลางคืนนี่ สดชื่นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแค่ฝั่งนี้นะวันนี้ นี่อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับ น่าจะผสมเกสรระหว่างสุดปรารถนานะครับกับลูกไม้นะครับ ดูนะครับ สวยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับคล้ายพญามนนะครับตัวนี้ น้องก็ว่าลูกไม้ก็สวยเหมือนกันเนี่ย นี่ก็เป็นลูกไม้นะครับ ส่วนมากน้องก็จะชอบลูกไม้สีแดงลูกไม้สีชมพูแบบนี้นะครับ น้องกัดสีเต็มที่นะครับโอ้โหสวยมากนะครับ นี่ก็เป็นลูกไม้สีเขียวๆนะครับ เดี๋ยวพามาชมกันต่อนะครับโอ้ นี่ก็เป็นลูกไม้กระดูกดำนะครับ สวยๆนะครับ มีลูกไม้อะไรอีกนะ นี่ครับลูกไม้สีแดงนะครับ สวยๆนะครับ แต่ต้นนี้ก็ ไม่ใช่ลูกไม้เนาะแต่ก็อยากให้ชมนะครับต้นนี้คือ เพชรพันล้านนะครับหลายๆคนอาจจะ ยังไม่เคยเห็นหรือว่าหลายๆคนอาจจะมีปลูกไว้ที่บ้านนะครับต้นนี้นะครับอยู่ในตระกูลฮกหลง นะครับเพชรพันล้านนะครับ ต้นนี้นะครับเรืองราหุ่นนะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับเป็นฮกหลงนะครับฮกหลง เดี๋ยวแอบส่องตู้ก่อนนะครับว่า วันนี้ในตู้นะครับจะมีพวกแมลงมากินหรือเปล่าเนาะจะ น้องก็จะ มาดูส่องดูบอนทุกวัน นี่ดูให้ทุกคนดูตู้นะครับอาจจะมืดไปหน่อยเนาะ ตู้จะใหญ่มากนะ เดี๋ยวลองเข้าไปข้างในเนาะ โอ้ เข้ายากมาก อุ๊บ ในตู้อบมากครับ เราทำตู้รับหน้าหนาวเนาะ หายใจลำบากหน่อยนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแม่พันธุ์นะครับ หรือว่ามีแล้วนะครับ ต้นนี้น้องชื่อ ขุนศรีโคจคงนะครับ ก้านสีดำนะครับ ขุนศรีโคจคง เราจะกัดสีแดงเต็มใบนะครับ สีแดง อันนี้พระรามนะครับ มีหงเหินนะครับต้นนี้นะครับ โอ้ อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ ทุกคนเห็นขุนศรีโคจคงไปแล้วเนาะ นี่ อันนี้คือไกรทองประเสริฐนะครับ น้องกัดหาครึ่งใบนะครับ สวยมากนะครับต้นนี้ วันนี้โจทย์ของเรานะครับ มาดูลูกไม้นะครับ อันนี้คือลูกไม้หน้าเปิดนะครับ ที่น้องชื่นชอบอีกหนึ่งตัวนะครับ สวยมากนะครับ นะครับพันตานะใบเสียนะครับ เดี๋ยวต้องใช้ตั้งใจตัดเนาะ ปลาบู่นะครับปลาบู่ทองนะครับ อันนี้หนุมานนะครับ นี่นะครับก็เป็นไม้ เก่าโบราณนะครับ แล้วก็ลูกไม้นะครับ ชื่นชอบนะครับ วันนี้นะครับก็ มาส่องบอนสีแค่นี้นะครับ เดี๋ยว ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด กด ซับสไครบ์ ให้พ่อค้าด้วยนะครับ